วันนี้วินนี่พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้าน Kokowa Izakaya ค่ะ
คือกินแล้วอยากร้องไห้อ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ มันเหมือนพอเรากัดแล้วมันป๊อป๊อป๊อแตกในปากแล้วฉ่ำหวานมันละมุน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิว วันนี้วินนี่พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้าน Kokowa Izakaya ค่ะ
ตามสไตล์ร้านอาหารอิซากายะเลยนะคะ คือเมนูอาหารเขาคือแบบเยอะมากๆ จะเป็นยังไงเนี่ย ตามวินนี่ไปดูดีกว่าค่ะ
สำหรับการเดินทางมาร้าน Kokowa Izakaya เดินทางโดยใช้ถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาเข้า ผ่านวงแหวนชัยพฤกษ์มาประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ก็จะเจอทางเข้าร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ เลี้ยวเข้ามานิดนึงก็จะเจอร้านเลยค่ะ สามารถจอดรถหน้าร้านได้เลย
เมนูของเราก็มาแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าอลังการมากๆเลยน่ากินมากๆ ก็จะเป็นมันปูหน้าเนื้อปูหิมะนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ต่อมาที่เมนูนี้นะคะก็จะเป็นเซตไก่ ห้า ไม้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ ชุดซูชิแซลมอน สองร้อยแปด บาทนะคะ แล้วก็ลาบแซลมอนสด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท สุดท้ายนะคะก็จะเป็นซาซิมิเซต A นะคะ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท เป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นมาก ชอบพอๆกับอาหารไทยเลย แค่เห็นแค่สีก็แบบรู้สึกแบบสดแล้วนะ แต่ว่าต้องชิมก่อนถึงจะรู้ ในจานนี้นะคะก็จะมีปูอัด แล้วก็ไข่หวาน แล้วก็จะมีแซลมอน แล้วก็เป็นทูน่า แล้วก็จะมีปลาซาบะด้วยนะคะ เนื้อปลาคือ ดีฉ่ำมาก เดี๋ยวจะมารีวิวรวมให้ทีหลัง ขอแบบชิมรัวๆเลย อันนี้ประทับใจ แซลมอนก็คือฉ่ำดีทูน่าก็ดีแต่ว่ารู้สึกว่าว้าวตรงปลาซาบะมาก นุ่มละลายมาก เอาจริงไม่เคยเจอปลาซาบะแบบนี้เลย ดี work สุดปัง ที่อยู่ในจานนี้สุดท้ายก็จะเป็นปูอัดแล้วก็ไข่หวานนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมันปูหน้าเนื้อปูหิมะ ไม่จ้อจี้นะเพราะไม่เคยกินมันปูเลย หมายถึงว่าที่มันแบบเสิร์ฟมาเป็นแบบเนี้ย นี่แล้วเขาต้องคลุกกับข้าว อันนี้ดีมาก มันหวานฉ่ำๆ มันๆ เล็กน้อยอะไรเงี้ย เป็นเซตไก่ห้าไม้นะคะ ตัวน้ำซอสดีมาก หวานเล็กน้อย จะดีกลมกล่อมดี ตัวน้ำซอสคือฉ่ำมาก แล้วตับเขาคือแบบ ไม่แข็งเลยอ่ะ คือมัน feel แบบนุ่มมากแบบงงงงว่าแบบปกติตับมันจะแห้งๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่เนี้ยคือเขาทำได้แบบฉ่ำ เข้าสู่ช่วงกินเซ็กซี่กับวินนี่นะคะ คือเราอะเห็นอะไรเป็นไม้ๆไม่ได้ เราต้องเข้าสู่ช่วงนี้ตลอดเลย ดี กัดไปแล้วรู้สึกว่ามีความแบบวาซาบิ ก็นึกว่าเออสอดไส้วาซาบิแต่อ๋อเขาทาวาซาบิมา ถ้าชอบสุดนะคือไก่กระตับแล้วก็หัวใจเพราะรู้สึกว่าทำไม่แห้งเลยแล้วคือเนื้อเขาแบบนุ่มๆจุยๆมากเลยอะมาถึงเมนูลาบแซลมอนนะคะ จริงๆก็เขามีแบบเมนูยำด้วย แต่ว่ามีเบื่อๆก็เลยอยากลองแบบเป็นเมนูลาบบ้าง เมนูเขาเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยนะ เขาก็จะมีนาเบะกับยากินิกุ นาเบะเขาก็จะเป็น feel เหมือนแบบเป็นหม้อหม้อไฟเล็กๆอะทุกคนเป็นเหมือนชาบูอะมาร้านเนี้ยก็สามารถมาสั่งนาเบะได้ กินดีกว่าไม่พูดเยอะละ มันดีตรงแบบไม่เผ็ดมาก วินอะไม่ชอบกินเผ็ดมากไง แต่ว่าอันเนี้ยก็คือรสชาติลาบแต่วินรู้สึกว่าเขาจะเด็ดตรงที่เขาใส่ข้าวคั่วมาค่อนข้างแบบเยอะ ซึ่งดีซึ่งเราชอบ เนื้อแซลมอนก็ไม่ต้องพูดถึงเลยคือสดสดอยู่แล้ว ชอบเมนูแบบลาบๆหรือยำก็สามารถสั่งมาได้นะ รู้สึกว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็มาถึงจานที่วินรอคอยนะคะนั่นก็คือเซตซูชิหน้าแซลมอนต่างๆนั่นเองจัดจานน่ารักมากเลยนะ มา คือกินแล้วอยากร้องไห้อ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ มันเหมือนพอเรากัดแล้วมันป๊อป๊อป๊อแตกในปากแล้วฉ่ำหวานมันละมุน ดีมากเลยอ่ะ ไข่กุ้งครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นปลาแซลมอนครึ่งหนึ่งนะ ปลาแซลมอน คือแซลมอนอะ มันอร่อยตั้งแต่จานนี้แล้วมันอร่อยตั้งแต่ซาซิมิแล้วแล้วก็มาตัวลาบแล้วมาซูชิแซลมอนเขาสดอยู่แล้วอะ มันเลยอร่อยอยู่นะน่าจะเป็นท้องแซลมอน แล้วก็น่าจะเป็นน้ำซอสของเขาโปะไข่กุ้งเล็กน้อยมา เทมนี้เนี่ยคือวินน่าจะกินเยอะสุดแล้วล่ะ วินยัดอะไรบ้างก็ไม่รู้มาถึงชิ้นสุดท้ายของเราเขาบอกชิ้นสุดท้ายจะได้แฟนหล่อแต่ว่ายังไม่มีทีนี้เป็นแซลมอนที่โปะไข่กุ้งเหมือนกันแต่ว่าน้ำซอสเขาจะเปลี่ยนไปเราไม่รู้ว่ามันคือซอสอะไรเดี๋ยวเราจะไปกินกัน ซอสตัวสีส้มๆนะคะทุกคนก็จะเป็นซอสแบบเปรี้ยวๆอมหวานๆนิดนึงกินเลมอนตามคือดีกินทุกเมนูครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าอิ่มมากเพราะแบบสั่งมาเยอะจริงๆอร่อยทุกเมนูเลยนะเนื้อปลาก็คือสดมากอย่างในตัวซาชิมิปลาซาบะก็ถือว่าแบบประทับใจมากเพราะว่าไม่เคยกินปลาซาบะที่แบบนุ่มขนาดเนี้ยแต่ว่าซูชิเซตหน้าแซลมอนกับมันปูอ่ะคือที่สุดเลย The best จริงๆคือมันแบบดีไปหมดเลยมันนุ่มมันหวานมันมันมันกลมกล่อมมันคือแบบหอมมันปูมากใครที่มาร้าน Kokowa Izakaya เนี่ยคืออยากให้แบบได้ลองมันปูจริงๆนะต้องมาซ้ำอ่ะที่เนี่ยคือต้องมาซ้ำอีกอ่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบร้านสไตล์อิซากายะเนี่ยก็สามารถตามวินมากินได้ที่ร้าน Kokowa Izakaya นะคะเหมาะมากเลยนะสำหรับการที่แบบมานั่งกินข้าวนั่งสังสรรค์กับเพื่อนกับครอบครัวหรือกับแฟนก็ได้เพราะว่านอกจากอาหารอร่อยแล้วเขายังมีแบบดนตรีสดดีจริงๆนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของวินนี่แล้วนะคะอย่าลืมติดตามวินนี่ได้ใหม่ในรายการนู๋หิวทางช่อง RUSH Stories และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย